ย้อนกลับไปก่อนฤดูกาลจะเริ่มเปิดฉากแข่งขัน หากมีใครถามเด็กหงส์ที่ทีมเพิ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยตอบตรงกันครับ ว่าเชียร์กันแบบไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง ไม่หลุด top four นี่ถือว่าเกินคาด แต่ถ้าต้องหลุดจริงๆ ก็หวังให้ทีมเล่นดีมีทรง ประคองตัวชนะบ้างเสมอบ้าง ไม่แพ้รัวๆก็โอเคแล้วบางคนเข้าใจและทำใจด้วยซ้ำว่าทีมในช่วงเปลี่ยนผ่านอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด การเสียเยอร์เกนคล็อปแล้วได้โค้ช no name จากไหนไม่รู้มาคุมทีมสำหรับแฟนลิเวอร์พูลถ้าเดอะค็อปคนไหน บอกว่าไม่กลัวไม่กังวลนี่คงเป็นเรื่องโกหกแน่ๆทว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ เข็มนาฬิกาทำหน้าที่ของมันมาเกือบสี่เดือน ใครจะเชื่อเลยครับว่าลิเวอร์พูลยุคใหม่ เริ่มต้นด้วยการชนะไปถึง สิบห้า นัด จากการลงเล่นทุกรายการ สิบเจ็ด เกม ในลีกเก็บได้ ยี่สิบแปด คะแนนรั้งจ่าฝูง ทิ้งห่างอันดับ สอง ห้า แต้ม บอลยุโรป สี่ นัด ชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยึดจ่าฝูงเดี่ยวๆ โอกาสเข้ารอบสดใส เกมรุกทำไป สามสิบเก้า ประตู เกมรับเสียเพียง สิบ ลูกทั้งหมดคือสถิติการออกสตาร์ทดีสุดในประวัติศาสตร์สโมสร ตัดภาพไปในสนาม อาจไม่ร้อนแรงไม่หวือหวา ไม่ได้บุกตะลุยตลอดทั้งเกม แต่สิ่งเหล่านี้ถูกทดแทนด้วยความคงเส้นคงวาสม่ำเสมอ และชัดเจนมีลายเซ็นของตัวเอง ไม่เพียงเท่านั้น หลายสิ่งอย่างที่เด็กหงแปลกตาไม่เคยเห็น ก็ได้เห็นกันรัวๆครับ จากการเอาปีกซ้ายที่เล่นตำแหน่งเดียวมาทั้งชีวิตไปยืนกองหน้า ผลที่ได้คือดีอาร์สกดแฮตทริกตั้งแต่นัดแรกปั้นมิดฟิลด์ที่ตั้งแต่ย้ายมายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นอัน ผลที่ได้คือกราเฟนแบกร่างทองในตำแหน่งเบอร์หก กวดแบ็คขวาที่ขึ้นชื่อเรื่องบุกดีแต่รับแย่ ผลที่ได้คือเทรนต์แน่นขึ้นชัวร์ขึ้นทันตาเห็น ปรับสไตรเกอร์เล่นบอลหน้าเดียวใช้โอกาสโคตรเปลือง ผลที่ได้คือดาวินค้นพบวิธีการเล่นใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องก้มหน้าก้มตายิงตลอดเวลา แต่ทีมได้ประโยชน์จากการลงไปช่วยเกมรับเยอะมากๆแม้แต่คนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้อย่างเคอร์ติสโจนส์ยังยึดตำแหน่งตัวจริงในระยะหลัง แถมฟอร์มดีต่อเนื่อง ยังไม่นับบรรดา senior ตัวเก่าๆ อย่างฟานไดและโมซาลาที่กลับมา top form กันอีกครั้ง ผู้ได้เห็นภาพนักเตะหลายคนจากที่เกือบดับดันกลับมาเกิด จากที่เก่งอยู่แล้วก็อัพฝีเท้าเก่งขึ้นไปอีกระดับ ถึงตรงนี้นอกจากนักเตะจะเข้าขาเป็นหนึ่งเดียว เล่นกันโคตรสนุกแล้ว แต่สลับไปอีกมุมอีกด้าน ชั่วโมงนี้เด็กหงนี่เชียร์ทีมรักกันแบบมีความสุขจัดๆครับจากเกมบุกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด แมตช์พลิกแซงไบรตันที่ทำแอนฟิลด์เดือดกันทั้งสนาม เกมถล่มเลเวอร์คูเซ่นแชมป์ไร้พ่ายจากเยอรมันขาดลอย สี่ศูนย์ แบบสุดเซอร์ไพรส์ จากความกลัวความกังวลที่เคยมีช่วงเปลี่ยนผ่าน ทว่านานวันเข้าดูเหมือนหมอกควันเหล่านั้นจะค่อยๆจางหายไปทีละนิด รู้ตัวอีกทีผลงานลิเวอร์พูลก็เกินความคาดหวังไปมาก เกินกว่าที่คิดไปเยอะเลยล่ะ โอเค หลายคนอาจวิเคราะห์วิจารณ์ ชนะ สิบห้า จาก สิบเจ็ด เกมบอกยังไม่เจอของจริงพาทีมขึ้นจ่าฝูงทั้งในลีกทั้งบอลยุโรปบอกยังวัดอะไรไม่ได้ แถมคู่แข่งหัวตารางยังผลัดกันพลาดเป็นว่าเล่น ดึงศักยภาพนักเตะทำหลายคนเก่งขึ้นชัดเจน บอกก็แค่มรดกที่คล็อปทิ้งไว้ให้ เริ่ม rotation ลูกทีมสลับกันลงหลายถ้วย บอกโชคดีไม่มีตัวหลักบาดเจ็บ ออกสตาร์ทได้เหนือความคาดหมาย บอกช่วงโปรอะไรๆก็ดีไปหมดไม่ว่าคุณจะมองมุมไหน แต่เด็กหงส่วนใหญ่ไม่ได้หวังไกลถึงแชมป์ซะหน่อย โปรแกรมแข่งกันยังไม่ถึงครึ่ง เส้นทางยังอีกยาวไกล เชื่อว่าบทเรียนประสบการณ์ที่ผ่านมาสอนให้เดอะค็อปค่อยเป็นค่อยไปมองกันแบบนัดต่อนัด อย่างไรก็ตามจะชื่นชมคนคนหนึ่งไม่ต้องรอให้ถึงวันนั้นนี่ครับ ยิ่งกับคน low profile แทบไม่มีใครรู้จัก มาจากไหนก็ไม่รู้ จู่ๆเข้ามาทำทีม เข้ามารับช่วงต่อจากเยอร์เกนคล็อปได้ขนาดนี้ ยิ่งคู่ควรได้รับเครดิตคำชื่นชมและเสียงปรบมือแบบไม่มีข้อสงสัยด้วยซ้ำและใช่ครับกุนซือ no name จากไหนไม่รู้คนนั้น เขามีชื่อว่าอาร์เน่สล็อต